สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้นะคะ แม่นกจะพามาดูบอนสีนะคะ บอนสีตัวนี้จะมีชื่อว่าบอนสีผีเสื้อชมพูนะคะ ลักษณะของเขาเนี่ยจะมีพื้นใบสีเขียวนะคะ แต้มด้วยจุดสีชมพูกระจายทั่วใบเลย คล้ายๆกับปีกผีเสื้อนะคะ ส่วนลำต้นนะคะ ลำต้นเนี่ยตอนยังอ่อนอยู่เนี่ยเขาจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ พออายุมากขึ้นเนี่ยพอต้นเริ่มแก่แล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะทุกคน มีความสวยงามเป็นบอนสีที่น่าสะสมตัวหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ นี่อันนี้จะเป็นต้นเล็กๆของเขานะคะ ก็ยังมีจุดสีชมพูกระจายทั่วใบตั้งแต่เล็กเลย น่ารักเชียว นี่นะคะก้านตอนเล็กๆ เป็นสีเขียวแบบนี้ อันนี้เขาจะโตได้อีกนะคะ หากสนใจสั่งซื้อ ติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์ 0886916448 ยินดีให้บริการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟัง ขอบคุณค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ